อ่ะสวัสดีครับผมครับคลิปนี้ก็จะมาออกแบบ Rich Menu นะด้วยโปรแกรม Canva นะครับพร้อมกับการเอาไปใช้งานนะครับ แบบ Rich Menu ก็มีหลายแบบนะครับอันนี้ผมจะใช้แบบ แปดร้อยคูณ ห้าร้อยสี่สิบ พิกเซลนะครับนะ ตอนนี้ผมออกแบบเรียบร้อยแล้ว นะครับออกแบบเรียบร้อยนะครับก็พร้อมเอาไปใช้งานนะครับ นี่ครับขนาดความ ความกว้างของแต่ละตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมสองร้อยหกสิบหกส่วนตัวนี้ห้าร้อย สามสิบสามนะครับ โอเคเมื่อเราได้แล้วนะครับเราก็ทำการดาวน์โหลดนะครับไปที่แชร์เลือกดาวน์โหลดนะครับ เลือกเป็นแบบ ไฟล์ภาพนะครับ เจ พี จี ก็ได้นะครับ หรือ พี เอ็น จี ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกหน้านะครับผมจะเลือกเฉพาะหน้าหนึ่งนะครับ โอเคแล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ ในระหว่างที่มันดาวน์โหลดอยู่นะครับแล้วก็ เปิดแท็บขึ้นมาหนึ่งแท็บนะครับเสร็จแล้วไปที่ ไลน์ Developer นะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปใส่ให้กับ ไลน์ Bot ของเรานะครับ ก็เลือกตัวแรกนะครับผม เสร็จแล้วก็ทำการล็อกอิน นะครับล็อกอินด้วย ไลน์ที่เราใช้งานอยู่นะครับเข้าสู่ระบบด้วยบัญชี ไลน์ นะครับ ใครที่ไม่มีก็ เข้าสู่ระบบด้วยบัญชีอื่นนะครับส่วนใครที่มีแล้วก็สามารถเข้าสู่ระบบ ได้เลยนะครับอันนี้ผมตั้งค่าบันทึกค่าไว้แล้วมันก็สามารถเข้าอัตโนมัติได้เลย นะครับหลังจากนั้นเราก็ไปที่บอทของเรานะครับ แล้วก็เลือกบอท บอทที่เราสร้างขึ้นมานะครับเสร็จแล้วเราจะไปที่หน้าการจัดการแก้ไขนะครับส่วนมากผมจะมาที่เมนู Messaging เอ พี ไอ นะครับ เสร็จแล้วก็ เลื่อนลงมานะครับมาที่ Auto Reply ตัวนี้นะครับและเลือกคำว่า Edit นะครับเพื่อที่จะไปหน้าการจัดการแก้ไข รู้สึกว่าอินเทอร์เน็ตช้านะครับวันนี้ ถ้าอันนี้ไม่ได้ก็ลองเป็นแบบ Getting ตัวนี้นะครับก็ได้ อ่ะมันจะมาหน้านี้นะครับ อ่าโอเคหลังจากนั้นนะครับเมื่อเรามาหน้านี้เราก็ไปที่คำว่าหน้าหลักนะครับไปที่หน้าหลักนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นหน้าหลักสำหรับการสร้างบอดแคสต์นะครับลงในไลน์บอทของเรานะครับการจัดการอะไรต่างๆนะครับ ทีนี้เราอยากจะรู้ว่าไลน์บอทของเราเนี่ยมีสมาชิกเท่าไหร่นี่เห็นไหมครับตอนนี้ผมมีแค่แปดสิบเอ็ด คน นะครับอ่าทีนี้ เมื่อกี้เนี่ยเราได้ list menu ที่ดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมา เราจะมา ที่คำว่า list menu ด้านล่างนี้นะครับ list menu กดเข้าไปเลยนะครับ อ่าอันนี้เป็น list menu เก่าที่ผมเคยออกแบบไว้ทีนี้มันก็ อ่ายังใช้งานอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามันไม่สวยงาม ดังนั้นผมก็เลยจะทำการ ปิด นะฮะ ปิดมันไว้ ไปที่แก้ไขนะครับ ถ้าไม่ปิดไม่เป็นไรนะครับเราก็ไว้อย่างนี้แหละนะครับเพียงแต่ว่า เราอาจจะลบออกเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเราจะสร้างใหม่นะครับก็มาที่ list menu เหมือนเดิมครับ แล้วไปที่คำว่า สร้างใหม่นะครับ ใส่ชื่อ list menu ครับผมเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยก็ได้นะครับ ผมจะตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวช่วงเวลาที่แสดงเนี่ยเรายังไม่ต้องกำหนดนะครับแต่เราจะมา ตั้งค่า นะสร้างก่อน นะครับอันดับแรกนะครับให้เราทำการเลือกเทมเพลตนะครับ เขาจะมีเทมเพลตให้เราเลือกนะครับเมื่อกี้ผม สร้างแบบนี้นะครับผมก็เลยเลือกเทมเพลตแบบนี้ นะครับเมื่อเลือกเสร็จแล้วนะครับก็กด เลือกอีกทีอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้มานะครับต่อไปนะครับเราก็ จริงๆนะครับ เราก็มาตรงคำว่ารูปนะครับรูปรูปกดตั้งค่านะครับ สร้างเองหรือจะอัปโหลดจากที่เรามีอยู่แล้วก็ได้นะครับอันนี้ผมจะอัปโหลดจากที่ผมมีอยู่แล้วนะครับที่สร้าง เมื่อกี้นะครับ อ่าคือตัวนี้นะครับก็ Open ไป อ่าเห็นไหมครับมันก็จะได้พอดีกับช่อง นะที่ที่เรากำหนดค่าไว้ อ่าทีนี้เราจะมากำหนดการ action ว่าถ้าเกิดว่ามีคนคลิกที่ช่อง A จะให้มัน action แบบไหนนะครับมันก็จะมีประเภทให้เราเลือกมีลิงก์มีคูปองมีข้อความอะไรก็ได้หรือไม่กำหนดก็ได้ นะทีนี้ผมจะให้เป็นแบบ ลิงก์นะครับนะเมื่อมีคนคลิกตรงนี้แล้วเนี่ยจะให้ อ่ามันเด้ง ไปที่หน้าเว็บไซต์ของผมนะครับ นี่เว็บไซต์นี้นะครับฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ อ่าแล้วก็ใส่ลิงก์ลงไป ครับใส่ป้าย action ว่าเว็บไซต์นะครับ อ่าโอเค ลิงก์ A เรียบร้อยนะครับต่อไปลิงก์ B นะครับเราต้องกำหนดด้วยนะครับหรือเลือกอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ผมจะไม่ใส่ลิงก์นะครับเพียงแต่ว่าจะโชว์ไว้เฉยผมก็เลือกว่าไม่กำหนด นะครับต่อไป C นะครับก็คือเวลากดปุ่มนี้ก็จะ ให้ทำอะไรผมก็จะให้มันโชว์ข้อความนะครับอาจจะเป็นเบอร์โทรเราก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเบอร์โทรเราเนาะ เพื่อให้คนอื่นเขาติดต่อ นะครับ ต่อไปครับ ไลน์ ไลน์ก็อาจจะเป็นการแอดข้อความ การแอดข้อความนะครับเป็นแอดข้อความ ไลน์บอทหรือแอด ไลน์ส่วนตัว นะครับอันนี้ผมน่าจะเป็น ไลน์ ไลน์บอทนะครับ ผมจะให้เป็น ลิงก์ อ่า แล้วใส่ไปเลยครับว่า ไลน์ ไลน์บอทนะครับต่อมาเว็บไซต์ครับ เว็บไซต์ก็อาจจะเป็น ลิงก์เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ เอาตัวเดิมครับนี่เว็บไซต์จริงๆมี YouTube ด้วยนะครับแต่เพียงแต่ว่า ลืมไป นะครับไม่เป็นไรนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ โอเคนะครับต่อไปอันสุดท้ายครับแฟนเพจนะครับก็เป็นลิงก์เหมือนกันนะครับ ก็ copy ยู อาร์ แอล ของแฟนเพจเรา มาใส่ได้เลยนะครับ เพจครูเปิงมางประมาณนี้ นะครับอ่ะเมื่อ เรียบร้อยแล้วนะครับ A B C D E F เนี่ยเรากำหนด ประเภทของแต่ละช่องเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาเราจะมาตั้งค่า ช่วงเวลาที่แสดงนะครับว่าจะให้มันแสดงช่วงไหนอันนี้ผมจะให้แสดง วันนี้เลยก็คือวันที่เจ็ด นะครับสักเวลา สิบสองนาฬิกา แล้วก็ช่วงระยะเวลาสิ้นสุดก็อาจจะเป็น วันที่ เจ็ดเหมือนกัน วันที่เจ็ดก็จริงครับแต่ปีพศนี้อาจจะ สักประมาณสัก สามสี่ ปีก็ได้นะครับ สมมุติว่าอ่ะ นี่ หมดเวลาสักศูนย์ศูนย์ อ่ายี่สิบสาม อ่ายี่สิบสามห้าสิบเก้าพอดีอ่ะประมาณนี้ นะครับโอเค ทีนี้ลายอ่า rich menu ที่เราสร้างเนี่ยมันก็จะ อ่าแสดงช่วงวันที่เจ็ดก็คือวันนี้เวลาสิบสองเนี่ยมันก็จะขึ้นสำหรับใครที่เพิ่มเพื่อนไลน์บอทของผมนะครับนี่สามารถสแกนเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามันขึ้นในลักษณะแบบไหน นะครับผม อ่ะโอเคหลังจากนั้นก็กดบันทึกครับ อ่าแล้วก็ อันนี้มันบอกว่ามีเรเมนูกำหนดเวลาไว้อ่าให้เราเลือกช่วงอื่น อ่าแสดงว่า เราอาจจะต้องบันทึกร่างไว้ก่อน โอเคหลังจากนั้นเราก็มา มาตรงตั้งเวลาเปิดปิด เพื่อที่จะไปทำการ อันนี้ขออนุญาตลบออกเลยนะครับผมไม่ใช้งานแล้ว ปึ๊บอ่ะโอเค ทีนี้เราก็มาที่ list menu เหมือนเดิมนะครับ พร้อมใช้งาน คลิกไปที่ list menu ที่เราสร้างเมื่อกี้ แล้วกดแก้ไขนะครับ โอเคแล้วเราก็ทำการบันทึกเลย อ่าตอนนี้ เรียบร้อยครับเดี๋ยวไลน์อ่าเดี๋ยว list menu เราก็จะโชว์ช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาตอนนี้ ห้านาฬิกา สี่สิบเอ็ดนาทีนะครับหรือ สิบเอ็ดโมงสี่สิบเอ็ดนาที นะครับอ่ะ ไลน์บอทผมก็จะเป็น ดูดูเหมือนว่ามันไม่ขึ้นโชว์นะครับถ้าถ้าดูใน ในนี้นะครับแต่ถ้าในสมาร์ทโฟนก็จะมี นะครับอ่ะตอนนี้รอเวลานะครับก็ลองไปเพิ่มเพื่อนนะครับดูครับนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ หรือแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับผมอ่ะสำหรับการทำ list menu ก็อาจจะ มึนๆงงๆหน่อยแต่ถ้าเราได้ทำบ่อยๆเนี่ยมันก็จะ เกิดความเคยชินแล้วก็เข้าใจกับมันเอง นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ